บ้น่อยเส้นเคยเนาะมือนี่บ้าหนห่อยกะลูกมาทีทงหน้าเนาะพี่น้องมาเบิองมาดับหน้าแลาหละบ้านห่อยจะมาดับหน้าซอยเพิ่นเนาะพี่น้องฝาลายบอลลายสตันทีเพิ่นกาลัาง่งเห็ดให้ใส่หน้าเพื่อให้ท่านฤดูกาลเนาะพี่นอ้องฮะมือนี่บ้าหนห่อยกัสิลงดับหน้าเนาะที่ตามบ้าหนห่อยน้ำกันเนะาะสิลงหน้าดับจังไดอ่ะไป เทียงนาเนาะเทียมสิลงนานดเพือ่นนอนดำนาเนาะใช้อะไแม่เพ oh. <t> ื่อนน่ะยังลูกอ่ะเอ่อจักปีละนี่นะน้องจักปีละนี่สองปีเจ้าเดจะจักปีละนั่งสเซื้อแน่ไรไอ้สือซื้อแน่ได้ื้อนางปีอ่ะ นางเปเจ้าบว่าซื้อนางเปียเห็ดยั้งมือนี่เอาน่องเอาน่องแม่เจ้าไปใส่ลุกหน้าวะแม่ลมลุหน้า,ล,นาลุกกาคนเนาะพี่น้องเดี๋ยวแต่น่อยห้อยยางไปหาแม่คนเนาะข้านตีทาเบาหน่อยเนี่ย เนาะพี่น้องกำลังลงหน้าหอบบายพี่น้องหอบบใบสองเสานี้เบาหน่อยก็จะสิลงน้ำพึ่นอ่ะหางลงน้ำพึ่นเนาะถือว่าหน้าเป็นก็อุ้ยกวงใส่ใสตาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะเจมันกะกะเป็นงามร้ายพี่น้องงามร้ายพี่น้องเลยเห็นเอื่อยเป็นโกกายอยู่เดี๋ยวบ่ไหน่อยสิยญ,ญางไปหาเนาะสิยญ,ญางไปหาเพื่อนเนาะถามเพื่อนถามทักทายสบายดีเพื่อน ใช่สบายดีทั้ทงลกทั้งดำบ่หมอนี่แมนบ,บ่นทั้งลดทั้งดำเนาะ<ล>พี่น้องเป็นกระลังลบก้าพี่น้องจกักเฮกตาร์หน้าเฮานี่นห,หน้าสองไรพี่น้องบอ่อเฮกตาร์เนาะพอเฮกตาร์มันก็สี่สี่ไลไป ส่วนไลฟ์นั่นเท้าใส่เขา่าเข่าแนวพันใดเ,เขาด่เขาดอพี่น้องใส่เขา่เเาดอเป็นไหใหญ่เลยพี่น้องอกวงเติบไหใหญ่คุ่นกะมีบรรดาเอาื้อยเป็นเขี่ยมสีลงดำนะเนาะสีหาคนเหม็นมัดกาที่เป็นกาเขี่ยมไว้เนาะ ที่่าเป็นปาดปาดป้ายใบว้ออกแล้วเนาะหลายสิบมัดจีเกียมตั้มมันแล้วในหนี้อ๋อต้นนอยเบาหน่อยก็แสด้โลงน้ำเพลินแหละเนาะ <c oughs> พวกไอ้เ <c oughs> กร์ไอ <c oughs> ้พึ่งกำลังลงดำเนาะพี่เนาะอยู่ไซร์อะไน่านี่ <c oughs> <c oughs> บ้านทินแทนพี่น้องบ้านทินแทนเมืองหาดไสฟฟองด้วยพี่น้องนะคดล้วงอยู่แล้วอุ้ยเห็นหอยอะไรเนาะเคื่อนหอยยั้งนี่หอยเซอรี่พี่น้องมันกัดเข่าตวะแหน่เข่าห้ากระดัมมีหอยมากเลยพี่น้องเลยนี่ก็คือทงหน้าที่กำลังลงดำเนาะพี่น้องป็้นให้ใหญ่เติบเด้นพี่น้องให้ก้วงเติบ สามสี่คนนี่บุยักแล้วได้เงินนี่ต้องแมนหาหกคนหรือสิบคนคือได้ฟินน้องเลยเร้าิเน้าสิตัวนะเนอะเป็นใส่กุ๊บโบเห็นหนาเลยน้องผาเพิ่นกะปิดบังนี่ยาา คนดำว่าอีลีพี่น้อยผู้แล้ยบว่านอยลงกับต้นพื่นิลเล่อผู้เล้ยตอนนี้บ่านอยกับฟ้าพื้นดำไปก่อนมีผู้ใด้ห้องเพลงเป็นอยู่วันี่ฮะห้องสุฟังเบิ้งนี่อยากฟังเสียงเพลงบนธงน่านะเนีเอาซุ้มหุ้งว่เออเอาเบื้องใหญ่จะเพลงเบิ้งนี่สั่งบรรยากาศนี่ มาจักท่อนก็ได้นะเนาะพี่เนาะเออบุพัวไอ้เพื่อที่หาปากของเพ่งสุพังก่าเนาะทานผู้ส้มก็ล่อลุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเราเลี้ยงหน้าพี่น้องเองวันแรงที่ให้ใส่หน้าพี่น้องผู้ใดบุมีหน้าเนี่ยบุได้เฮ็ดแต่พี่น้อง มีแตค้นมีหน้าจังเห็ดว่าแล้วก็หวพี่น้องเลยวาดีกระถืออีกมิแตคนมีหน้าได้เห็ดหน้าคนบุมีหน้าเป็นบุได้เห็น้องโอ้คนบผได้มีหน้านี่โอ้สุดดีสุดคุ้มแหละว่มีเขามีหนากินลยครัยังหน่อยเขาก็มีหน้าเขาบุหรี่เห็ดหน้ามีเขากินพี่น้องเลยคนนาสองก็สองอันรอวะ สือน้อยซื้อเบาน้อยเด้ป้านาวติดตามเนาะเมนยูตะันช่วงนึงให้ข่อยบุกน้ำให้น้ำน้อ่้ก็เล่โทรศัพท์เดี๋ยวหักสิเห็นดออติดตามกันเน่ยเด้อหน่อยเบาเล่าเด้อฮะอย่ง นั hang, ่นก right. ็ยางอยู่ในทุ่งนาเนาะตอนนี้เนาะเลาะไห้เลาะนานี่แหละเบิ่งกบเบิ่งดเบิ่งกุ้งหอยปูปลาพี่น้องเอ้ยสดีพอเตรียมลงดำนี่บ่เออหน้าเาเองเเนาะอาลงแล้วนี่ ลงแล้ววะนี่อ๋อใหญ่กยพ่อซื้อแน่ไนพ่อพ่อม้นเนาะไอ้ปัจจุบันอนายุจกปีแล้วป่ะเจ็ดสิบปัยเจ็ดสิบปัยโอ้ยังแข็งแห่งพี่น้องเลยนี่คือพ่อม้นเนาะนี่คือพ่อม้นเนาะเาือดซีล่วงใหญ่กาถาก็แล้วเสื้อแม่นี่เขาเสียใจไรแก้ไปแก่เอาเนาะพี่น้องเผิอดสีไปใหญ่กาโอ้ย ขึ้นคาบใส่เสื้อแล้วก็แกไปพี่น้องเพราะมันกะมีหนามมีย้ำกับแกสะดวกแน่พี่น้องเลยออเอาประมาณจักมัดนี่แกไปวดนหนึ่งสามสี่สิบพี่น้องคุณว่าสิแกไปสามสี่สิบตามเลือแห้งของคนแหละเนาะ,น,ะนี่ก็คือผอมนเานอ ขอบอกขอบใจพี่น้องทั้งหลายนะที่ไกลและใกล้ FC ซีของบ่าวหน่อยเนาะที่ติดตามบ่าวหน่อยมาตลอดทุกคลิปท,ทุกอ e ีีเนาะครับพบกันใหม่โอกาสหนาบ่าวหน่อยที่ไปจุดใดไปเกี่ยวกับการกสติกรรมการดำไห้ดำหน้าเลี้ยงสัตว์หรือว่าผูกพังมียังบ่าวหน่อยก็จะเอามานำเสนอเนาะอะ่ะโชคดีทันผู้ช้มทุกทุกคนไว้ใส่เพราะมีแต่สุขภาพขแข็ง อีกปลวาอีกสมบูรณ <g ül üyor> ์เงินมีคำเนะ <g ül üyor> าะเจ้าให้เ้าหน้าก็ให้ได้ครับคุณสำเร็จหมาคุณเต็มกำเต็มห่วงเนาะพี่น้องเนาะ <g ül üyor> บ๊ายบาย <g ül üyor> พบก,กันใหม่โอกาสหนาบ๊ายบาย